เดี๋ยวนี้ข่าวสารนะฮะเรื่องของพระสงฆ์ที่ไม่ดีมีเยอะแยะเลย เสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์แล้ว ขอถือเอาพระพุทธขอถือเอาพระธรรม พระสงฆ์ไม่เป็นที่พึ่งได้ไหม เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ผลบุญเท่ากับพระอรหันต์นี่เอาละสิ ถ้าอย่างนี้พระสงฆ์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ฉันไม่ใส่บาตรแล้วล่ะ นะฮะใส่ไปแล้วเดี๋ยวไปสัมมาเลเทเมาผิดวินัยหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้อ้าวบางคนพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตัดสินไปว่าถ้าอย่างนี้ ไม่ใส่บาตรแก่พระสงฆ์แล้ว นะไม่ถวายปัจจัยสี่แก่สงฆ์แล้วไม่บำรุงพระศาสนาแล้วเลี้ยงดูพ่อแม่ก็พอแล้วนะไหว้พระพุทธรูปศึกษาธรรมะแต่ไม่เอาพระสงฆ์แล้วเนี่ยแล้วเอาบิดามารดาไปอยู่ในสังฆรัตนะไปเลย พ่อแม่เปรียบเหมือนดังพระอรหันต์ของลูกก็เลยเอาพ่อแม่เป็นสรณะที่สามไป พ่อแม่ไม่ได้อยู่ในสังฆรัตนะท่านผู้ฟัง จะไปบัญญัติเพิ่มเติมเอาพ่อแม่เนี่ยเป็นหนึ่งในรัตนะแล้วเอาสงฆ์ออกไป ชื่อว่าไม่ควรเป็นอย่างมาก เพราะการที่ไม่เข้าใจอย่างนี้ทำให้ผิดพลาดกันเยอะการเลี้ยงดูบิดามารดาได้ผลบุญมากครับ ควรที่ลูกจะกตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณแก่ท่าน แต่ไม่ควรจะ ละทิ้งพระสงฆ์ ก็ควรจะใส่บาตรแก่พระสงฆ์ควรจะบำรุงแก่พระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่อันเหมาะอันควร เอ่อรัตนะทั้งสามเรายังเคารพอันสูงสุดอยู่ พ่อแม่จะลองลงมาก็ไม่ผิดฮะ แต่จะยกพ่อแม่ไปอยู่ในรัตนะทั้งสามเลยเนี่ย แล้วตัดเอาสังฆรัตนะออกไปท่านฟังครับ ขณะพระพุทธเจ้ายังทรงยกย่องสงฆ์เลย แล้วเราเป็นใครไปตัดสังฆรัตนะออกเอาแล้วเอาพ่อแม่ไปแทนที่สังฆรัตนะ